มีเขียนติดไว้ไหมว่าแบบพริกเผ็ดมากอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ ใส่ไปโลด อันนี้เขาก็จะมีผักแพรวมาให้ด้วย
วันนี้กินแป้งตั้งแต่เช้าเลย เช้าก็ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ เช้ากินสลัด บ่ายมากินหมี่กะทิ เราจะไปซื้อหอยแครงที่ตลาดศาลายาเหรอ
ก็ได้นะ กับหนวดปลาหมึก
หืม
หนวดปลาหมึก
ยำหนวดหมึกเหรอ อุ้ย คำแบบไง
ทำเหมือนในรูปให้หน่อย พี่ส่งไปให้
งั้นเราก็ต้องไปซื้อกระเทียมโทนมาด้วยดิ แม่นบ่
อยู่ด้านในไม่มีเหรอ
ศาลายานะ
นอนโรงพยาบาลกี่วัน
ที่ชลบุรีเหรอ
อืม ก็คือเป็นแม่ปุ้ง
หืม อ๋อที่ช่วยไม่มีเหรอ
แต่แค่น้ำซุปเขาก็ปรุงมาแล้ว แค่แป้ง
อะไรนะ
ตลาดบางใหญ่น่ะ เขาขายอะไร
มันก็มีของสดด้วย
อยู่ไหน
อืม เดินไปนู่น
แล้วทำไมไม่เดินไปดู
ก็เดินไปดูได้แหละ แต่ว่าเอารถไปจอด โซนตลาดดีกว่า
ถ้ามันมีก็ซื้ออยู่นี่ไปเลย
ไม่งั้นมันร้อนมันน่าจะมีแหละ
ไม่มี หน้ากูจะต้องบวมขึ้นนะเพราะว่าตอนที่น้องน้องอุ้มมันไปฉีดใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าเหมือนหน้ามันก็ยังไม่ได้ลดนะวันที่มันไปทำงานวันแรก
อืม